สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ครับผมจ่าเบิร์ดนะครับ จะมาแนะนำนี่ เหยื่อทำเองนะครับของจ่าเบิร์ดนะครับ ก็ action จะสับรัวๆนะครับ ก็ ตอนนี้ยังทำไม่เยอะนะครับ ถ้าทำเยอะเดี๋ยวจะแบ่งให้ใช้แล้วกันนะครับ ตอนนี้มีแค่ทดลองเฉยๆนะครับนะเดี๋ยวลองดู action นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันจะ คลักหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่ได้มีขาตั้งกล้องนะครับ ใช้มือถือ เห็นไหมเอ่ย น่าจะเห็นนะครับ ดู action นะครับ น้ำหนักดีนะครับ แล้วก็ตีได้ไกลด้วยนะครับ นะครับ นี่ครับ action นะครับ action นี่เหมาะกับปลาช่อนมากนะครับ สับอย่างนี้นะครับ ครับดู action ด้านข้างบ้างนะครับ น้ำหนักดีนะครับ ตีได้ไกลนะครับ อันนี้ลอง action ให้ดูเฉยๆนะครับ นี่ครับดูความไกลครับ นะฮะ นะครับ action ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้าทำได้เยอะๆแล้วเดี๋ยวจะแบ่งให้ใช้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ <laughs> มีสองสามตัวเองนะครับนะครับ เดี๋ยวจะลองเหลานะครับ เพราะยังเหลาไม่ค่อยเก่งนะครับ พอพอใช้ได้เหมือนกันนะครับยังไงก็ เดี๋ยวจะส่งงานให้ดูเรื่อยๆนะครับ